ซุมพู้นบ่ได้หว่านปุ๋ย
ก็ได้อยู่เนาะ
อยากงามหลายงามซ้ำว่าซั่นดอกเสีย แต่กี้เหียนๆ เนาะ จูน้ำอยู่เนาะ
เออ
ปุ๋ยเพียงใส่จั่งใดจั่งน้ำบก
แต่ว่าก็แปลกอยู่เด้ว่าเป็นหยังฝนตกคักๆ จั่งบ่โหง
นั่นล่ะ มันเป็นหยังคือบ่โหง
หรือมันบ่หึมแฮงบ่ หรือจั่งใด
ตอนข้อยมาหว่านก็บ่หลายปานใดเด้นะ แต่ว่าหั้นมีกว่านี้อยู่
เออ
ข้อยก็ว่ามันบ่มีน้ำ
แม่นอยู่
แต่กี้ข้าวยายเนียงยังบ่เป็นตาเอา บัดสุดท้ายก็เขียวขึ้นคือเก่า
เออ
เอาปุ๋ยมาอันนี้ แต่กี้บ่มีข้าวจักเม็ดเลยเด้ นี่มันแดง
เอาปุ๋ยเท่งลงแม่นบ่
อันนี้ช่วงนี้เราสิเอาปุ๋ยมาออยคือ
เออ
ก็ได้กินคือเก่า
โอ้ สะออนเนาะ คันน้ำขังแหน่น้อยนี่กำลังแตกกอออกนี่
มันแตกกอ
เออ กำลังแตกกอ น้ำขังจักหน่อย น้ำร่วงจักหน่อย จั่ง
ตอนข่อยเอามาหว่าน
เฟียนคู่คันแทอยู่เพีย มันจั่งสินี่ โอ้ย นี่แดงจึ่งขึ่ง
<laughs>
โพดปุ๋ยบ่ล่ะ
ตาย
<laughs> จักสิรอดหรือบ่รอด
รอดอยู่ดอก บ่ตายดอก บ่รอดมันขุดลงแล้ว
เออ เออ เออ
นี่ก็สิมันขี้หลายๆ ดอกแถวนี้
เออ ผู้เพิ่น
ไฮ่นี่ก็ขี้หลายๆ เด้อพี่
โอ้ อู้ หญ้าหวาย ป่าหญ้าหวายเด้อนั่น
นี่บ่
เนี่ย ตรงเนี่ย
นี่บ่
เนี่ย นั่น นั่น ตรงนั้น ป่าหญ้าหวาย สะออนหลาย
เพิ่นเอาปุ๋ยมาใส่
แต่ว่านี่เนาะ ก็งาม
เก็บหญ้าเด้ซุมนี้
โอ้ เขาเจ้าหลกหญ้า
เฮ้ย บ่แม่นหลก เขาเจ้าเก็บ
โอ้ เก็บก่อนหว่าน
บ่แม่น เขาเจ้าเก็บซุปี เจ้าของเพิ่งมาเฮ็ด บ่ทันได้เก็บไง
เอาเหรอ
เก็บจั่งใดเฮาก็ขลาดมาเฮ็ดเนาะ
โอ้
จั่งว่า ติ บาดที่นี่คันทุว่าเจ้าไถนี่ข่อยสิเข้ามาเก็บออก เพราะว่าไฮ่ของมันป่าข่อยเก็บออก เดี๋ยวนี้บ่มีหญ้าเลย
เออ
ทุกปีหญ้าหวายจนบ่
เอาคาดสางแม่นบ่ นี่แหละ นี่ นี่ หม่องนี้นี่
เฮาก็ต้องได้เก็บออกจั่งซั่น
เนี่ย หม่องเนี่ย
หลกบ่แล้ว
เป็นห่วงอยู่นี่ เป็นห้วยอยู่นี่
เออ นั่นหม่องหั้นสามแล้วแล้ว
เออ
หม่องนี้ หม่องนี้ละ แถวนี้ละ เก็บออก นี่เห็นบ่ บ่มีน้ำเลย หว่านปุ๋ยใส่แล้วก็บ่มีน้ำ
จะสั่งเนาะ
บ่มีน้ำ
ฝนจั่งแม่นว่าบ่เที่ยวทางนี้ให้
เห็นบ่ สามแล้วแล้วว่าหั่น แต่กี้บ่มีข้าว
เถียงนาพ่อใหญ่งัด ช่างงัด เดี๋ยวนี้ช่างงัดรู้สึกจะขยัน ถางป่า อุ้ย เอาอันมากินแต่ก็ตำบักหุ่งได้เป็นหยังไง เออ ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
มันพวกกระเทินนี่เด้
เอากะตะกี้ เดี๋ยวนี้ก็สิบ่
พวกกระเทินนี่อ้าย มันแก่
ฮะ
มันแก่
เอาเหรอ โอ้
ก็มีอยู่เลยของเจ้า
ติ ตำบักหุ่ง
โอ้ย มันพวกกระเทิน มันนั่น
ข้างล่างเด้ หม่องอันใต้ๆ มันนี่เด้ หม่องอันง่าโคนมันน่ะ เห็นบ่ พุ่น พุ่น เห็น ไปทางพุ่น
มันบ่ได้ตึง มีอยู่อันเดียว
เอาเหรอ
เออ มีอยู่กิ่งเดียว อีกประมาณจะอันนี้ก็สิว่าอ่อนก็พอกระเทิน พอหยำยากๆ นี่
เออ เอา บ่เอาก็เอา บ่เอาก็ได้ โอ้ บรรยากาศดีเนาะ มานอนเว็น
นอนเว็น ฉันว่ามันเวิงวางเวิงเวิง
มานอนเว็น เถียงนาบ่มีผู้อยู่ก็สิสุดๆ ส้มๆ แหน่จักหน่อย เออ ปีนี้ก็ เอา บ่เป็นหยัง เฮ็ดไป ผู้ใดมีกำลัง สู้ไป เฮ็ดได้ตามกำลังเจ้าของล่ะ
สามใบก็แตกก้อนนี้ครับ
โอ้ย บ่ว่าละเนาะ
มันก็ลกออก บ่ว่าสิลกไปให้มันนี่ มันบ่ได้เข้ามาเฮ็ด มื้อนั้นก็ไปเกี่ยวหญ้าอยู่พุ้น
เออ
บาดนี้
หญ้าอีหยังคืองามอีหลีแท้ละอยู่วังหัน นั่นน่ะ
ฮะ
หญ้าอีหยังน่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
นี่
เออ อยู่โคนแท้น่ะ
เกี่ยวออกให้มันเปลี่ยนไป แต่กี้ว่าสิเอาดอนหญ้าหวายดอนนี่ออกให้มันเบิดซั่นเด้ บาดมันบ่ค่อยได้เข้ามา มันก็สิดึงยากแล้วบาดนี้ แต่กี้มันถืกปุ๋ยมันลกง่ายง่าย
มันพลอยแม่นบ่
ไปทางที่บ่ได้เด้ออ้าย มันเสียนี่โอ้ย
ติ
เขาข่อยจะตายเบิดแล้ว
เอาไปกลับคืนซั่น
อันนี้ไฮ่นี่บ่พาปานใดดอก